สวัสดีครับ EP นี้พ้อกันครับ บ่าวหยองครับพามาเกี่ยวข้าวกันช่วงนี้เลี้ยงงัวพากันสักวันครับ มาเกี่ยวข้าวไป หน้าบ่าวหยองครับทางนี้ เกี่ยวอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามไปเดี๋ยวจะเบิ่งกล้วยมาครับช่วงนี้เกี่ยวข้าว ถ้าเกี่ยวข้าวช่วงนี้ เปิดประเทศแล้วจักสิเปิดว่าเปิดบอลก็ได้ติดตามครับ เดี๋ยวจะไปลงไลฟ์สดเบิ่งดูมื้อใดล่ะ มือปืนครับสองอันมือปืน บูท่าโลปืนกลไปเลยถอยเลย โอ้ยเนี่ยมันครับ หมาพันครับตัวนั้นหมาพัน นี่ครับเกี่ยวเข่าสดๆครับเดี๋ยวขาตั้งกล้องมาสะเทียนหน่อยๆนึง สิได้จักไห้จักมัดละซ้ำนี่ประมาณ30 สอบมาดูครับ โดยประมาณ โอ้แม่งยังมาบินตามกล่องวะ เป็นหน้าห้องกล่อมครับเพิ่นเดินมาห้องกล่อมห้องนี่ ฮัลโหลฮัลโหลถอยเลยฮัลโหลมาเร็วเร็ว ครับล่องของครับอยากล่องของ สายลาหนูครับวันนี้ นี่ครับตัวนี้ครับไล่แรกเลยวังส่งเยี่ยม
คนมาเร็วทุกคน
กดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามมา FC ครับ เดี๋ยวสิลงงัวเบิ่งงามๆครับแล้วเวียกเดียวงานครับสิแล้วนี่คือ หาไทยงัวอย่างเดียวครับช่วงนี้ ว่างัวช่วงนี้ผมก็บ่ได้ไปอัปเดตคือว่ามันกันยากเกี่ยวเขาเนี่ย ใกล้สิแล้วแล้ว ครับเกี่ยวเขาอยู่หน้าครับ หายากช่วงนี้ รถเกี่ยวครับรถอุ้มครับเป็นรถอุ้ม เป็นของแท้ สิหมาพานนะครับว่านี่ จักเมื่อใดสิเขารถเกี่ยวเบิ่งกันชนสายล่าหนู ไปแม่นไปเรื่อยปืนกลนั่นเขาไปเรื่อยเด้ บ่เห็นนี่นั่น
ทุกคนทุกคน มาเร็วมาเร็วเร็ว
30ได้บ่ซ้ำนี่ ประมาณ28 29อยู่ดอกคิดว่า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามไว้ว่าน้องสิลงราคางัวอัปเดตราคางัวเบิ่งครับช่วงนี้คือเกี่ยวข้าวกับยาก บ่ได้ลงอาทิตย์แล้วแต่บ่าวหยองก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆบ่วันเปิดก่อน นอนอยู่บ้านก็ซื้อเลยครับงัว โอเคครับฮ้อนแดดเดี๋ยวสิไปจัดการพวกกันนี้ก่อนมันกวนเนี่ยหมากวนรถเกี่ยวข้าวมันสิไปเข้าเคียง โอเคเอาผู้สาวมาแบกข้าวครับ สองสาวที่จะกดครับผู้สาวจริงๆครับไปฝากกดไลค์กดแชร์ครับติดตามได้
ยันดำ
ผู้สาวยังก็มออุบลมาเข้าใจก่อน
ราชภัฏ
ราชภัฏอุบลครับ ผู้สาวราชภัฏอุบลครับนี่ มาแบกเขา แผ่แบกได้สอบหนึ่งให้1,000ว่าซั่นผู้ใดจ้างมากับเบิ่งนะครับ ไผมากับติดต่อได้ครับทั้งเบอร์โทรที่0970235007ครับ
เดี๋ยวไปแบกเขารับจ้าง แม่เขารับจ้าง เจ้าเรียนนะคือ
ครับ แบกเขารับจ้างครับนี่ไผมากะโทรมาได้ครับติดต่อมาได้รับจ้างแบกเขา ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่ เบิ่งครับเบิ่งเศร้าหน้าครับผมเพิ่น หาแบกเขาครับมันนี่สิเกี่ยวเขา สอนก็สิว่ารับจ้างแบกเขาว่าซั่น เบิ่งนะครับเบิ่งคนงามที่แบกเขาที่เป็นยังไงก็ติดตามครับ เยี่ยมดีล่ะ
อยู่เนี่ย
บ๊ายบายกล้องแน่ทักบาทแน่ ติดต่อได้ครับโทรมาได้ครับ โคมนี่บ่แพงดอกโคมนี่เอา100,000ว่าซั่นบ่แม่นงวดนะครับคน <laughs> แม่ลูกว่าเฮือนตัวนั้นบ้ามันเรียบร้อยเนาะตัวนั้นยืนอยู่นั่น
ไม่มีลูกติดค่ะเพราะติด
ตัวนั้นบ้ามันเรียบร้อยตัวนี้ก็เป็น ดูกระทบครับบาซินพา สนใจกระทบมาได้ครับทักมาได้โอเคครับ ถ้าเบิ่งรถเกี่ยวเขาที่นี่บัดเนี่ย
เอาพันเตี่ยมาใส่
ครับมาอีกโค้งนึงครับ
เอาพันเตี่ยมาใส่
หน้าห้องน้ำค่ำครับไผกระจักดีครับวัดนี้คือว่าหน้าห้องน้ำค่ำ
แค่เลย
เอาเขาอีเตี้ยก็ขอวานผสมกัน ก็ล่มได้แล้วอ่ะ
เอาตัวนึงค้ำไว้บ่
ทีมงานครับเกี่ยวเขา
จากเคยได้
มาแบกเขาครับหน้าลุงพัด
ได้เป็นสองรถ
ครับ
มีสูงมีต่ำเนาะ
ว่าจะนั่ง
คู่ต่อคู่เนาะใส่กันเนาะ
บินเนื้อ มา
เอาของขอคู่หนึง
เจอกันครับหน้าห้องน้ำค่ำตัวนี้
แมนเขากันนี่
ไอ้นี่ประมาณจะไหนเผา ประมาณจักสอบ
เศร้า
ประมาณ20 สอบประสัน ประมาณ20 สอบครับ ทีมงานครับทีมงานพญาดองครับ
เอออุบล
นี่พญาดองลูกชายเจ้า ทีมงานลูกชายพญาดองไปผู้สาวราชภัฏก็ลงมาอยู่หันบ่มาหันแน่นอนพอดี
ปีนี้จะให้พี่ดอง
ไป ลงมาน้ำกันเลยส่อง YouTube ลงไปเลย
โอ้ย
ทางกูลครับ
แม่น
นี่ครับ
เกือบเลย
นั่นไว้ราชภัฏมาหันเด้สองคนมันหาบ่เห็นนักเขียนเนาะ
เอาลูกเฮ้อบังแน่
ไป ทีมงานครับเนี่ยมาแบกเขาครับ เจอกันในห้อง YouTube ครับแรง ว่างามแม่งบนไงบ้างนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับนี่ ฝากติดตามนะครับ โอเคครับ อีกพี่หนาว่ากันไหม